จริงๆคุยกันตลอดนะครับเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอเราแต่ละคนต่างก็ทำบริษัทของตัวเองใช่ไหม แต่ว่าเรายังคุยกันตลอดครับเรายังมีกลุ่มไลน์ที่ active ตลอดเวลาก็คือคุยกันทุกวันจริงๆถ้าวันหนึ่งมีโอกาสก็ยินดีครับยินดีมากๆแต่ว่าทุกวันนี้ก็จริงๆก็มีร่วมงานกันเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างล่าสุด MV เพลง Us ของแจ็คกี้เพิ่งปล่อยไปพวกผมก็ไปโผล่แบบไปเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ย ท้าทายดีครับกับการที่เรามาเปิดค่ายบริหารตัวเองก็รู้สึกว่ามี part ทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้าที่ต้อง handle แต่ก็สนุกดีครับสนุกจริงๆปีนี้ก็เป็นปีที่เหมือนเราอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างดูให้ได้มากที่สุดครับก็ไม่ทำตอนนี้ทำตอนไหน
สายตาเติร์ดมานี่มานี่มานี่ต้องไปเอียงกันเอียงข้างเอียงข้าง
<laughs> ไม่คือแบบพอเราทำงานมาเยอะใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเอออายุเราเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้
คือตอนนี้คือการรับงานของเติร์ดคือแบ่ง part เป็นยังไง
จริงๆ ถ้า main หลักอะครับก็ยังโฟกัสที่งานเพลงเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพอจะมีช่วงไหนที่มีคิวว่างเนี่ยก็รับแสดงได้ด้วย
อืม พอตอนกลับมาเป็นศิลปินเดี่ยวตอนนี้เราเรียกว่าเป็นแบบเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วมันเป็นยังไงอะความรู้สึกเราได้ใช้ชีวิตการเป็นศิลปินเดี่ยวมาครั้งแรก
ครับ ก็
มันได้ตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันค่อนข้างยากเลยครับแต่อาจจะไม่ใช่ใน part ที่แบบเออเราต้องมาร้องเพลงคนเดียวนะแต่ว่าเป็น part ที่เหมือนเราต้อง คิดงานคิดว่าแบบเอ้ยเพลงนี้เราอยากวาง concept ยังไงเราใช้ production ทีมไหนเราอยากได้ทีมทำเพลงแบบไหนอะไรเงี้ยมันต้องแบบมีหลายๆอย่างมากๆที่เราต้องคิดควบคู่ไปด้วยก็ท้าทายใน ด้านความคิดครับความคิด
เพราะเป็นการตัดสินใจของเติร์ดทั้งหมดนะเพราะตอนนี้คือถ้าจะทำอะไรแปลว่าทุกอย่างคือการตัดสินใจของเรา
ใช่ครับ ใช่ คือสมัยก่อนพอเราอยู่ค่ายเพลงเนาะเราก็อาจจะมีแบบเฮ้ยพี่ครับผมอยากได้อะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็จะไปเคาะให้แล้วก็ติดต่อทุกอย่างตึ๊บๆๆเสร็จสรรพแต่อันนี้คือเราต้องอยู่ใน part นี้เลยตั้งแต่ต้นสุดยัน part สุดท้ายจนจบออกมาเป็นผลงานเลย
แต่คุณก็ยังใช้ชีวิตสามคนอยู่
ใช่ครับยังใช้ชีวิต3คนอยู่ครับ
ยังยัง
ยังเหมือนว่าไม่ได้แยกจากกัน
เออเออ
ใช
เลย
่
คือตอนนี้ก็คือยังแบบโคจรมาเจอกันอยู่บ่อยๆ
โคจรเจอครับเมื่อวานผมก็เพิ่งเจอเพื่อนๆไปเองครับ
เออเพราะว่าเหมือนเพิ่งโชว์กันในนามบิวตี้ไป
ใช่ครับ
ซึ่งแฟนๆเขาว่ายัง
จริงๆแฟนๆก็น่าจะคิดถึงนะเพราะว่าผมก็คิดถึงเหมือนกันกับการแบบได้มีบรรยากาศเนาะการแบบร้องเพลงด้วยกัน3คนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบเรารักด้วยแหละแล้วเราก็แบบดีใจทุกครั้งที่เราได้มา ไม่ว่าจะเป็นเจอกันหรือว่าทำงานด้วยกันเราก็ได้เจอแฟนๆอย่างเงี้ยมันก็เป็นความสุขอะครับใช่คุณปอร์เช่เรียกว่าคุณปอร์เช่แล้วกัน เขาจะมีหลายโหมดครับอย่างผมเองที่แบบเป็นเพื่อนเช่มาตั้งแต่10กว่าขวบอย่างเงี้ย เวลาอยู่หน้างานกับหลังงานเขาก็จะเป็นคนละ personality กันเหมือนกันซึ่งอันนั้นอะผมพูดดีไม่ได้ไงเพราะเพื่อนผมดุ
ไม่เพราะว่าพี่เห็นเวลาพวกเธอลงถ่ายลงแล้วถ่ายแบบว่าเต้นกันเติร์ดแจ็คกี้เต้นกันอ่ะเขาไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเขาเต้นได้ครับแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรเราจะต้องหา คอนเทนต์ที่เขารู้สึกว่าเขาชอบด้วยละกันอืม
เออเพราะว่าไอซ์เองเขาก็มีการแซวเหมือนกัน <laughs> มีไหมมีแซวเขาไหม
จริงๆอ่ะผมยังสามารถชวนปอร์เช่ได้อยู่นะครับแต่ว่าแค่ต้องเลือกเพลงเท่ๆให้เขาแค่นั้นเองฮะ
อ่า คือเราข่มไอซ์เลยว่า
เราผมว่าคุณน่ะอาจจะแบบเลือกอันที่ไม่ถูกใจหรือเปล่า
อ่า แล้วเวลาที่เขาเห็นเขาคลิปแบบคลิปที่เขาไปเต้นกับมาเบลแล้วเขาเต้นแบบไม่ต้อง keep cool แบบนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเรายังไง
เนี่ย ความรู้สึกคือเมื่อไหร่จะมาเต้นกับผมแบบนั้นบ้าง
อ่ะเราก็เป็นไอแล้ว
<laughs> ไม่ใช่นะแต่ว่าไม่ได้น้อยใจไงก็แบบเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว part นั้นคุณทำเลยเดี๋ยว part เท่ๆเดี๋ยวผมชวนเอง
อ่าแต่มีนะเมื่อกี้คือแบบว่า อยากให้เพื่อนเต้นแบบนั้นกับเราบ้างอย่างเงี้ย
จริงๆถ้าเต้นได้ก็ดีครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบคอนเทนต์แบบน่ารักน่ารักไงฮะ
อ่า
ตอนนี้ก็เลยคนที่โดนตำแหน่งนั้นก็คืออุ้ยขอโทษครับเป็นแจ็คกี้ครับ
อ่า
ใช่เราจะแบ่ง
คือ
part คอนเทนต์น่ารักแจ็คกี้คอนเทนต์เท่ปอร์เช่ละกัน
อ๋อแต่ว่าคือยังทำแบบมีคอนเทนต์ด้วยกันอยู่เรื่อย
ใช่มีเรื่อยๆครับเจอกันเรื่อยๆครับอย่างถ้าไม่ได้ทำงานก็มีนัดกันไปแบบเล่นฟิตเนสบ้างหรือว่าปอร์เช่เขาชวนผมไปตีแบด2 อาทิตย์แล้วแต่ว่าผมไม่ว่าง <laughs> ก็เลยไม่ได้ไป
เพราะผมไปตีกอล์ฟ
ใช่ครับผมไปตีกอล์ฟ
เราลองไหมเราลองแบบเราชวนแบบเฮ้ยเช่มันตีกอล์ฟด้วย
เออเรา ชวนก็ กอล์ฟกับเราอะไรเงี้ย
ผมเคยชวนแล้วครับแต่ว่าปอร์เช่เขาบอกว่ามันเป็นกีฬาที่ปวดหลังนะครับ
แหม
<laughs> ผมก็เลยบอกว่าเออแบดก็ปวดเข่าเหมือนกันละ
เออก็คือแบบว่าแปลว่าจริงๆสองคนสามคนไม่ได้มีไลฟ์สไตล์คล้ายกัน
จริงๆมีไลฟ์สไตล์ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่คล้ายกันขนาดนั้นแต่ว่าเรามี passion เหมือนกันแค่นั้นเองว่าแบบพอมันเป็นด้านการทำเพลงหรือด้านการทำงานเราก็จะคุยกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอใน part ชีวิตส่วนตัวแต่ละคนก็จะมี activity ไม่เหมือนกันอย่างปอร์เช่ก็อ่ะ healthy หน่อยส่วนแจ็คกี้ก็เป็น CEO ก็ต้องแบบทำงานทั้งวันประชุมทุกคืนอะไรเงี้ยก็จะอาจจะไลฟ์สไตล์คนละแบบแต่ผมก็จะ แยกร่างสองร่าง เพราะว่าผมเป็น <laughs> จุดกึ่งกลางนี่อ่ะเจอแจ็คกี้ด้วยเจอปอร์เช่ด้วย
เออ แต่ตอนนี้ก็คือแบบ ยัง happy กับการ
happy ครับ happy ครับ
ซิงเกิลที่แรกที่ปล่อยออกมา
เมื่อกี้
มันทำงานมาสักพักแล้ว
ได้
ครับ
ซิงเกิลที่สองจะยังไงต่อครับเติร์ด
ซิงเกิลที่2อะครับจริงๆมีเตรียมไว้แล้วครับแต่ว่า อาจจะ หา timing ที่เหมาะนิดหนึ่ง
มันจะถึงภายในปีนี้ไหม
อาจจะในปีนี้ครับจริงๆผม เริ่มทำสองสามสี่จริงๆเริ่มติดต่อไปแล้วบ้างครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเสร็จ100%หรือยังก็ยังครับอาจจะต้องรอสักพักหนึ่ง
แปลว่าจริงๆคือมีการวางแผนไว้แล้วว่าปีนี้อยากปล่อยเท่าไหร่
ใช่ครับคือพอเราเป็นศิลปินเดี่ยวเราก็อยากมีเพลงร้องเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็เตรียมตัวไว้เนิ่นๆแต่ว่าอาจจะอยู่ที่ timing ปล่อยว่าเราอยากจะปล่อยเพลงไหนในช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ตอนนี้คือทำไว้กี่เพลงคะที่มีแบบมีไว้เป็นคลังข้อมูลอะไร
จริงๆที่คลังที่พร้อมปล่อยแล้วเอ้ยยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมปล่อย
เอาละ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 
เราที่จะหยิบมาทำได้
พี่คือผมอะเป็นคนที่เก็บความลับไม่ได้
เอา
เอาละ
หลุดแน่หลุดแน่
อ่ะครั้งที่มีโอกาสจะปล่อย
ครั้งที่มีโอกาสจะปล่อยตอนนี้ก็มีสักสองละกันแต่ว่า
เตรียมไว้ อ่า
อาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยดี
มีอยากที่จะทำเป็นแบบเป็น EP อัลบั้มหรืออัลบั้มเลย
EP อัลบั้ม
จริงๆอ่ะคือพอผม อยู่กับคลุกคลีกับการเป็นศิลปินมานานอ่ะผมอะอยากปล่อยแบบหนึ่งเพลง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 มากกว่า
เรื่อยๆไม่รวมเป็น
ใช่
EP อัลบั้ม
ใช่แต่อาจจะรวมตอนท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอาจจะปล่อยเป็น
เลยทีเดียว
sequence ทีละเพลง
อ่า
เรารู้สึกว่ามันตื่นเต้นกว่า
ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอซิงเกิลที่2
สองนะ
ใช่ครับ
นี่เดือนตุลาแล้ว
เออแล้ว2 เดือนเองนะพี่การธันวา
เออ
โอ้
มันตุลาการธันวาเหลือ3
อ่า
เดือน
<laughs> ไม่รับปากแล้วกันนะครับว่าจะทันไหม
เอาเมื่อ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเหรอเปลี่ยนแล้วไม่ภายในปี
กี้บอกว่าเอ้ยน่า จะปีนี้
ทุก
นี้
นะคะ
คนลืมที่ผมพูดเมื่อกี้ไปนะ
เราก็เลยเอ๊ะเพลง
ไลฟ์อยู่เหรอครับว้ายตายแล้ว
ไม่เพราะเมื่อกี้บอกว่าเราก็ว่าเพลงแรกมันเพิ่งปล่อยถ้าเพลงที่2ปล่อยโอ้โหก็น่าจะ
แม่จะมาอยู่ใน
เอ้ยเพลงแรกก็ปล่อยเดือน
แผนที่วางไว้แล้ว
7เดือน8แล้วนะเอาเว้นแป๊บหนึ่งแล้วกัน
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะถ้าจะปล่อยเดือนแบบให้ทัน ปีนี้คือเหลือเวลาอีกสั้นมาก
เหลือเวลาแป๊บเดียวเองครับทุกคนผม ไม่รับปากนะครับ
อ่ะไม่รับปากแล้วเหรอเมื่อกี้ยังบอก
เอาเป็นว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเห็นเมื่อนั้นนะ